พระเอกซุปตาร์ ณเดชน์ คุกิมิยะ โชว์กล้ามแน่นเวอร์ FC แห่ถามไม่กลัวแฟนหึงเหรอ แน่นอนค่ะว่าเป็นพระเอกซุปตาร์ขวัญใจของใครหลายๆคนเลยล่ะค่ะสำหรับแบร์รี่ ณเดชน์ คุกิมิยะ หวานใจของนางเอกซุปตาร์สาวญาญ่า อุรัสยา สเปอร์บันด์ และล่าสุดในอินสตาแกรม account ของโพลิพัทจัดให้ก็ได้โพสต์ภาพของหนุ่มณเดชน์อวดซิกแพคแน่นๆหน้ากระจก แต่ภาพนี้ดูเหมือนจะเบลอมาก ระบุแคปชั่นว่าต้องถ่ายเบลอๆเพราะเดี๋ยวโดนแฟนดุใช่ไหมคะพี่แบร์ ถึงจะเบลอแต่ร่องกล้ามชัดมากค่ะ ก็ไม่รู้สิคะว่างานนี้แฟนเขาจะห่วงไหมนะ แต่ที่แน่ๆ FC เข้าไปแซวกันกระหึ่มเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ